ไม่มีอะไรเลยสำหรับราชการมีแต่การบังคับ แอลกอฮอล์สักขวดข้าราชการไม่เคยมีมาให้ มันคือการขอความร่วมมือที่ไม่มีเยียวยาใดๆทั้งสิ้นค่าเช่าเหมือนเดิมภาษีเก็บเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ ECONOMASS จาก workpoint today ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เรื่องที่กอย่าจะชวนทุกคนคุยกันค่ะ ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคิดเหมือนๆกันนะคะ ว่าในช่วงเวลาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมา เราเห็นภาพที่ไม่อยากจะเห็นเลยนะคะ ก็คือเป็นภาพที่ประชาชนไปนอนรอเพื่อที่จะรับคิวในการตรวจโควิด สิบเก้า มีทั้งคนที่ต้องไปนอนข้างถนนนะคะ หรือว่าคนที่ไม่มีอาหารจะทานเลย เนื่องจากว่าไม่มีรายได้เข้ามานะคะ เพราะผลกระทบจากโควิดค่ะ หลายๆครอบครัวนะคะ ต้องกลายเป็นคนจนเฉียบพลันค่ะ เพราะว่าขาดรายได้อย่างกระทันหันนะคะ วิกฤตโควิดในครั้งนี้ทำให้เราเริ่มเห็นถึงความไม่มั่นคงไม่แน่นอนในชีวิตค่ะ สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้คนก็เลยเริ่มกลับมาพูดถึงกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือเรื่องของรัฐสวัสดิการค่ะ คนกำลังถกเถียงกันนะคะว่าหรือว่าจะถึงเวลาแล้วที่ไทยเราควรจะมีรัฐสวัสดิการจริงๆจังๆสักทีรัฐสวัสดิการเนี่ยคือสิ่งที่เราถกเถียงกันมาในสังคมนานพอสมควรนะคะ แล้วก็หลายคนมีความหวังค่ะว่าถ้าไทยมีรัฐสวัสดิการมันจะเหมือนกับเป็นยาวิเศษค่ะ ที่โยนเข้าไปปุ๊บความเหลื่อมล้ำก็จะหาย คนก็จะมีความสุขทันที แต่ว่าความจริงมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า และรัฐสวัสดิการคืออะไร คือคำตอบสุดท้ายที่จะเข้ามาแก้ปัญหาสังคมใช่ไหม วันนี้ ECONOMASS จาก workpoint today สรุปให้ฟังค่ะ ก่อนที่จะไปดูความหมายของคำว่ารัฐสวัสดิการนะคะ กอย่าก็ออกตัวก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจริงๆเป็นการอธิบายความหมายแล้วก็คอนเซปต์คร่าวๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการคุยกันอย่างจริงจังนะคะ แต่ว่าเป็นการให้ดูก่อนมากางให้ดูว่าข้อเสนอเรื่องของรัฐสวัสดิการเนี่ยมียังไงแล้วก็มีแบบไหนบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนสนใจอยากจะรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกอย่าเนี่ยจะไปสัมภาษณ์คนที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มาเล่าให้ฟังกันเต็มๆค่ะ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะคะ ก่อนอื่นค่ะ เราพาไปดูความหมายของคำว่ารัฐสวัสดิการกันก่อนนะคะ ไปดูนิยามแบบเรียบง่ายค่ะ อาจารย์ภาคภูมิแสงกนกกุลนะคะ เคยให้คำนิยามคำว่ารัฐสวัสดิการ ว่าหมายถึงรัฐที่เข้ามาแทรกแซงกิจกรรมของปัจเจกชนในสังคม เพื่อกระจายสวัสดิภาพแก่ประชาชน อย่างเช่นเรื่องของการเข้าถึงการศึกษาหรือว่าการเข้าถึงการรักษาพยาบาล หรือบางท่านค่ะก็ให้คำนิยามอย่างเช่น รัฐสวัสดิการคือการปกครองรูปแบบหนึ่ง ซึ่งรัฐเข้ามารับผิดชอบในมาตรฐานความเป็นอยู่ของประชาชนทุกคน ตั้งแต่เกิดจนเข้าโลง เรียกง่ายๆว่าทั้งชีวิตเนี่ยรัฐดูแลนะคะ เอาเป็นว่าเรามาลองจินตนาการถึงคำว่ารัฐสวัสดิการอย่างที่หลายๆคนเคยจินตนาการละกันค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราเกิดมาโดยที่อาจจะไม่ได้ต้องมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตมากนัก ไม่ต้องมานั่งคิดว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรกินหรือเปล่า หรือว่ามีลูกแล้วลูกจะได้เข้าถึงการศึกษาไหม พ่อแม่แก่ไปเราจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่หรือเปล่า ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะมีหลักประกันขั้นพื้นฐานได้ตั้งแต่เกิดจนตาย รัฐดูแลเราในฐานะที่เรามีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันค่ะหลายๆคนอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานหนักตลอดชีวิตเพื่อจะเก็บสะสมเงินมากๆไปใช้ในยามแก่ซึ่งเราไม่ได้มีอะไรมาดูแลเราเลยนะคะ หรือว่าเรื่องของความกตัญญูรู้คุณที่ในสังคมไทยเนี่ยมักจะสอนกันต่อว่าถ้าพ่อแม่แก่แล้วเราก็ต้องเลี้ยงพ่อแม่ แต่ความจริงก็คือว่าในวัยทำงานหลายๆคนค่ะต้องเจอกับ midlife crisis นะคะ หรือว่าการที่มีภาระทั้งสองฝั่งค่ะ ตัวเองก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้ ต้องมีบ้านมีรถ มีลูกก็ต้องเลี้ยงลูก แล้วก็ต้องให้ลูกเนี่ยเข้าโรงเรียนดีๆ ไหนจะต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่แก่เฒ่าแล้วก็ท่านก็ทำงานไม่ได้ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาท่านก็ทำงานหนักเพื่อจะหาเลี้ยงเรามาตลอดค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ คือทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ หลายคนบอกว่าอยากจะทำตาม passion อยากจะทำตามในสิ่งที่ตัวเองรัก แต่ก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้มาตอบโจทย์กับรายได้ที่เราต้องใช้ในแต่ละวันนะคะ ก็เลยทำให้คนเราเนี่ยต้องไปทำงานในสิ่งที่นึกถึงรายได้เป็นหลักก่อนที่จะมานึกถึงสิ่งที่ตัวเองรักก่อนค่ะ ก็เลยอาจจะเป็นปัญหาว่าเราอาจจะไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์มากนัก หรือว่าหลายๆครั้งค่ะ คนเราก็อาจจะหมดไฟหรือว่าบางคนก็ใช้คำว่า burn out ได้เหมือนกัน การที่เราไม่ได้มีอะไรมารองรับเลยเนี่ยนะคะ ก็ทำให้จริงๆเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการตามหา passion อะไรต่างๆแล้วเนี่ยค่ะ เรื่องพื้นฐานอย่างเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะคะ ก็ถูกพรากไปเช่นเดียวกัน คำว่ารัฐสวัสดิการค่ะ ก็เลยดูเหมือนกับว่าจะเป็นความหวังนะคะ ว่าถ้าเรามีรัฐสวัสดิการหรือว่าเรามีหลักประกันที่ทำให้ชีวิตเราไม่ต้องกังวลมากนักเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองของรัฐนั้นๆนะคะ หรือเอาแค่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำเราเห็นแล้วค่ะว่าเมื่อมีโควิดเข้ามาเนี่ยนะคะ คนที่มีฐานะหรือว่าคนร่ำรวยเนี่ยเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร หนำซ้ำก็ยังรวยขึ้นด้วย ในขณะที่คนจนเนี่ยนะคะ หรือว่ากลุ่มเปราะบางที่เขาขาดรายได้ฉับพลัน ก็กลายเป็นคนจนโดยทันทีค่ะ คนเหล่านี้ไม่ได้มีสายป่านยาวมากพอที่จะรักษาชีวิตได้ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องทำงานนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถตอบคำถามได้ด้วยการมีรัฐสวัสดิการหรือเปล่า รัฐสวัสดิการจะเข้ามาลดช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนได้ไหม วันนี้พาไปดูกันค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องบอกว่าเรามีการพูดคุยถึงหลักประกันรายได้ค่ะ หรือว่า Basic Income นั่นก็คือการโอนเงินสำหรับรายได้ขั้นต่ำที่มีการทดลองรายได้ขั้นต่ำสำหรับคนบางกลุ่มหรือที่เรียกว่า Quasi Basic Income ค่ะ ไปดูตัวอย่างของโครงการแบบนี้กันนะคะ ก็พาไปดูโครงการที่มีชื่อว่า Bolsa Familia ในบราซิลค่ะเป็นการโอนเงินแบบมีเงื่อนไขให้กับครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน เพื่อจะเน้นให้พ่อแม่เนี่ยส่งลูกไปโรงเรียน ส่วนอีกการทดลองหนึ่งนะคะ ก็คือการทดลองให้เงินรายได้ขั้นต่ำแบบถ้วนหน้า หรือหลายคนน่าจะเคยได้ยินค่ะคำว่า ยู บี ไอ Universal Basic Income นั่นเองนะคะเป็นการโอนเงินให้แบบไม่มีเงื่อนไขให้กับประชาชนในสวิตเซอร์แลนด์ แต่ผลประชามติของชาวสวิสส่วนใหญ่ค่ะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยกับรายได้ขั้นต่ำแบบถ้วนหน้านะคะ เนื่องจากว่าสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาก็มีค่าแรงที่สูง และค่าครองชีพที่สูงลิ่วอยู่แล้ว ประชาชนก็กลัวว่าการโอนเงินจะทำให้เงินเฟ้อเกินไป จนทำให้สินค้าพุ่งสูงขึ้นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่คนพูดถึงกันเยอะค่ะ ก็คือเรื่องของการใช้ระบบภาษีหรือว่าภาษีเงินได้ติดลบนะคะ คือว่าถ้าใครที่มีรายได้ในรอบปีภาษีนั้นไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ รัฐบาลก็จะมีการโอนเงินส่วนต่างให้กับผู้เสียภาษี อย่างเช่นข้อเสนอของมิลตันฟริดแมนค่ะ นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลนะคะ ก็มีการเสนอบอกว่ารัฐควรจะโอนเงินให้กับผู้ที่มีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามขั้นบันไดที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ ซึ่งสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็เคยศึกษาความเป็นไปได้เหมือนกันที่จะนำเอาภาษีเงินได้ติดลบแบบนี้เนี่ยมาใช้ในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้จริง ข้อเสนอแบบนี้ของฟรีดแมนเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นการโอนเงินแบบไม่มีเงื่อนไข แต่ว่าในทางทางวิชาการเนี่ยบางครั้งเขาก็มีข้อเสนอของรูปแบบการโอนเงินแบบมีเงื่อนไขเหมือนกันค่ะ ซึ่งก็จะเป็นมาตรการที่ช่วยให้คนจน และมีการกำหนดเงื่อนไขบางอย่างเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนที่รับเงินไป อย่างเช่นว่าคุณได้รับเงินไปแล้วเนี่ยมีข้อจำกัดนะ คือคุณจะต้องพาบุตรหลานไปเข้าโรงเรียนถึงจะได้รับการโอนเงิน หรือว่าพาลูกๆพาบุตรหลานเนี่ยไปรับวัคซีนตามระยะเวลาที่กำหนดเป็นต้นนะคะ ก็เป็นการให้แบบมีเงื่อนไขเพื่อที่จะได้พัฒนาบุคลากรของประเทศไปด้วยค่ะ ทีนี้เราไปดูนัยยะของรัฐสวัสดิการนะคะ ที่จะมาลดเรื่องความเหลื่อมล้ำ ก็แต่ละประเทศเนี่ยนะคะจะใช้ไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าบางประเทศก็อาจจะไปเน้นที่นโยบายแบบใดแบบหนึ่งเป็นหลักก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละประเภทของรัฐสวัสดิการที่มีนัยยะในเรื่องของการเข้ามาช่วยลดความเหลื่อมล้ำกันค่ะ แบบแรกนะคะก็คือนโยบายสวัสดิการแบบถ้วนหน้าหรือว่า Universal Welfare ค่ะ แบบนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ให้กับประชาชนทุกคนนะคะสำหรับประเทศพัฒนาแล้วค่ะ ก็จะมีแนวคิดมาจากเรื่องของสิทธิพื้นฐานของพลเมืองค่ะ โดยมองว่าถ้าคุณเป็นประชาชนเป็นพลเมืองของประเทศนี้แล้วเนี่ยคุณก็ควรจะมีสิทธิ์ได้รับบริการขั้นพื้นฐานอย่างเช่นเรื่องของการรักษาพยาบาล หรือว่าการเข้าถึงการศึกษานะคะ ไปดูตัวอย่างประเทศที่ใช้นโยบายสวัสดิการแบบถ้วนหน้าค่ะ ก็คือกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวียนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันไปทั่วโลกค่ะ ว่ามักจะเป็นตัวอย่างของประเทศที่เป็นรัฐสวัสดิการที่มีความเท่าเทียมกันสำหรับประชาชนนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูประเทศกำลังพัฒนาค่ะ ก็อาจจะมีการเอาแนวคิดแบบนี้เนี่ยมาใช้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นการใช้กับคนบางกลุ่ม อย่างเช่นประเทศไทยค่ะ ก็จะเป็นการมอบสวัสดิการให้กับกลุ่มข้าราชการเป็นต้นค่ะ ถัดไปค่ะ ไปดูที่นโยบายแบบเจาะจงที่คนจนกันบ้างนะคะ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ poverty targeting ค่ะ แบบนี้เนี่ยนะคะจะเป็นนโยบายสวัสดิการแบบที่เจาะจงไปที่คนจนจริงๆนะคะ ที่ถูกให้ความสำคัญมากกว่า เพราะว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าไปให้แบบทั่วหน้าเนี่ย โอ้โห เปลืองภาษีตายเลยนะคะ ก็เป็นการไปเฉพาะให้ตรง target ไปเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าบางคนก็มองว่ารัฐสวัสดิการแบบทั่วหน้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปให้ที่กลุ่มคนที่ต้องการจริงๆอย่างคนยากจนเนี่ยน่าจะเหมาะสมกว่าแล้วก็เป็นสวัสดิการที่แท้จริงค่ะ นอกจากประเทศกำลังพัฒนานะคะที่ก็มักจะเน้นนโยบายไปในลักษณะแบบนี้ค่ะก็ยังมีประเทศพัฒนาแล้วบางประเทศที่ไปเน้นในรูปแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่นที่สหราชอาณาจักรเพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากการปรับรูปแบบนโยบายเศรษฐกิจให้ลดบทบาทของรัฐลงส่วนนโยบายสวัสดิการรูปแบบอื่นๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของการที่จะให้สวัสดิการกับกลุ่มแรงงานเพราะว่าเขาเนี่ยมีเป้าหมายของประเทศในการที่จะใช้การจ้างงานนะคะแล้วก็ไปเพิ่มศักยภาพให้กับประเทศของตัวเองเพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยเติบโตค่ะยกตัวอย่างประเทศพัฒนาแล้วที่ใช้รูปแบบนี้นะคะคือถ้าคุณทำงานมากคุณก็ได้มากนะคะอย่างเช่นที่เยอรมนีหรือว่าญี่ปุ่นเป็นนโยบายสวัสดิการที่เน้นเรื่องของการพัฒนาของกระบวนการผลิตค่ะอย่างเช่นนโยบายกองทุนที่ส่งเสริมการลงทุนและการพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตรายย่อย รูปแบบของสวัสดิการอย่างที่กอย่าเล่าให้ฟังนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันสามารถที่จะเข้ามาลดความเหลื่อมล้ำทางโอกาสได้บ้างนะคะ แต่ว่าความเหลื่อมล้ำทางรายได้และทรัพย์สินเนี่ยอาจจะต้องไปพึ่งระบบภาษีที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ทิ้งเอาไว้เป็นคำถามก็ได้ค่ะว่าทุกคนเห็นตรงกันหรือเปล่า แล้วก็คิดว่าสิ่งต่างๆที่พูดมาเนี่ยนะคะ มันไปช่วยลดเรื่องของความเหลื่อมล้ำได้มากน้อยขนาดไหน เราย้อนกลับมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะ ว่าไทยเราเนี่ยมีรูปแบบสวัสดิการแบบที่กล่าวๆมากันบ้างหรือเปล่าค่ะ จริงๆก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีนโยบายสวัสดิการเฉพาะกลุ่มหลายอย่างเลยนะคะ แต่ว่าสวัสดิการเหล่านี้เนี่ยก็ยังเป็นการกระจายไปยังกลุ่มเฉพาะค่ะ อย่างเช่นกลุ่มของข้าราชการนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ลูกเป็นข้าราชการอย่างที่ทราบว่าสวัสดิการดีนะคะ รักษาพยาบาลอะไรก็ฟรีนะคะ แล้วก็มีบ้านหลวงให้อยู่มีอะไรให้อยู่นะคะ ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความมั่นคงค่ะ หรือว่าสวัสดิการสำหรับแรงงานนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ระยะหลังมานี้เราได้เห็นกันแล้วก็รู้กันนะคะ ก็คือเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราใช้กันเนี่ยนะคะ ก็จะไปเน้นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยค่ะ เป็นการช่วยแบบ poverty targeting นะคะ ก็เป็นการเจาะจงไปเลยว่าคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยก็จะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งที่เรียกกันก็คือบัตรคนจนนะคะ โดยหลักการแล้วเนี่ยรัฐจะต้องหากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยให้เจอ แล้วก็พิสูจน์ว่ามีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด แล้วก็จะเป็นการโอนเงินให้แบบไม่มีเงื่อนไขค่ะ ตรงจุดไปยังกลุ่มคนเหล่านั้นเลยนะคะ แต่ว่าในกรณีของไทยค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นการโอนเงินที่ต้องบอกว่ามันก็มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นว่าวงเงินที่รัฐบาลโอนเข้าไปให้ในบัตรเนี่ย คุณก็จะต้องไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าเท่านั้นนะ เดือนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ซึ่งก็มีค่าเดินทางด้วยนะคะ แบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า ห้าร้อย บาท รถบขส ห้าร้อย บาท และรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ มีวงเงินสำหรับการซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าไฟ สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะกดมาเป็นเงินสดได้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น หลายคนจำได้ไหมคะว่าช่วงหนึ่งเนี่ยเราเคยมีโครงการรถเมล์ฟรีเพื่อประชาชนค่ะ แบบนั้นแหละค่ะคือสวัสดิการแบบถ้วนหน้านะคะ หรือว่า Universal Welfare ค่ะ เป็นสวัสดิการที่ทุกคนเลยสามารถจะมาใช้บริการรถเมล์ได้ แต่ก็ถูกมองเหมือนกันนะคะว่าเป็นนโยบายที่ทำแล้วก็ไม่เข้ากับกลุ่มเป้าหมาย ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ตอนนี้ใช้เนี่ยก็รวมค่ารถเมล์อยู่ที่เดือนละ ห้าร้อย บาท เป็นสวัสดิการที่เจาะจงไปเฉพาะกลุ่ม แต่ปัญหาที่เจอก็คือว่าบางรถเมล์บางคันเนี่ยนะคะ ไม่มีเครื่องรูดบัตรบนรถเมล์ค่ะ ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ไปอีก โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ยังมีจุดอ่อนเหมือนกันค่ะ ก็คือความผิดพลาดในการที่จะต้องมาคัดกรองคนนะคะ ในการเข้าตามเกณฑ์ แล้วก็เกิดปัญหาที่กลุ่มคนตกหล่นจากระบบการลงทะเบียน มีกลุ่มคนที่ไม่ควรจะได้รับ แต่ว่าก็ยังได้รับสวัสดิการอยู่ค่ะ คำวิจารณ์ตรงจุดนี้นะคะ ก็เลยอาจจะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นต่อนโยบายสวัสดิการของรัฐเหมือนกัน รวมทั้งการที่เราไปจำกัดว่าเขาควรจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างเนี่ยนะคะ ในส่วนหนึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นความที่รัฐเนี่ยไม่เชื่อมั่นในการที่ประชาชนจะมีสามัญสำนึกรู้คิดเองได้ว่าเงินที่เขาได้มาเนี่ยเขาควรจะเอาไปใช้อะไร ก็ทำให้บัตรที่ออกแบบมาเนี่ยนะคะ มันไม่สามารถจะกดเป็นรูปแบบของเงินสดได้ มาถึงตรงนี้นะคะ หลายคนก็อาจจะคิดค่ะว่าประเทศไทยเรายังไม่พร้อมหรอกที่จะเข้าสู่การเป็นรัฐสวัสดิการ เพราะว่ามันเหมาะกับการอยู่ในประเทศรวยๆมากกว่านะคะ หลายคนน่าจะได้เห็นแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ย่าชวนคุยนะคะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีการจัดอันดับค่ะจาก Forbes Magazine นะคะ ที่ก็มีการจัดอันดับมหาเศรษฐีของไทยที่ร่ำรวยขึ้นในวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยยากจนลงนะคะ แล้วก็คงจะไม่มีวันหรอกค่ะที่จะไปใกล้กับกลุ่มมหาเศรษฐีเหล่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะมีข้อเสนอที่น่าสนใจค่ะจากอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปภาษี สร้างระบบบำนาญแห่งชาติค่ะ อาจารย์ผาสุกมองว่าตอนนี้เนี่ยเราเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเลยที่เราควรจะมีการผลักดันเรื่องรัฐสวัสดิการ เพราะว่าถ้าพูดถึงรัฐสวัสดิการในยุโรปนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ส่วนหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรคในไทยเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เราเจอกับวิกฤตต้มยำกุ้งในปี สี่สิบ ค่ะ โดยอาจารย์มีการเสนอรูปแบบการปฏิรูปภาษีและสิทธิประโยชน์ทางภาษี หก ข้อด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปไล่ดูกันทีละข้อค่ะ ข้อแรกคือการจัดสรรงบประจำปีใหม่ รัฐจะต้องจัดระบบความสำคัญก่อนหลัง ลดงบความมั่นคงลง นอกจากนี้นะคะ ก็มีเรื่องของการปรับภาษีเงินได้นิติบุคคลขึ้น สมัยก่อนจากที่เคยเก็บอยู่ที่ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมีการลดลงมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากปรับภาษีขึ้นมา ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประเทศก็จะมีรายได้เพิ่มราวๆ หนึ่งแสนล้านบาท หรือว่าการปรับภาษีมูลค่าเพิ่ม ตอนนี้ต่ำสุดอันดับสองของโลก ถ้าหากว่าเราปรับขึ้นมาอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ รัฐก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น สองแสนล้านบาทค่ะ รวมทั้งการเก็บภาษีจากทุนในการซื้อขายหลักทรัพย์ ไทยยังไม่มีการเก็บภาษีจากทุน แต่เริ่มมีการศึกษาให้เก็บภาษีจากการขายหุ้นทุกการขาย หนึ่ง ล้านบาทใน หนึ่ง เดือนอยู่ที่อัตรา ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ การยกเลิกสิทธิพิเศษค่าลดหย่อนต่างๆที่เคยให้ฝั่งของคนที่เป็นผู้ร่ำรวยผู้มั่งคั่งแล้วก็บริษัทขนาดใหญ่ อย่างเช่นการยกเลิกสิทธิพิเศษจาก บี โอ ไอ ในการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือว่าการปรับลดมูลค่ามรดกสุทธิ เงื่อนไขตอนนี้ก็คือว่ามรดกต้องมีมูลค่าเกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทถึงจะเสียภาษีมรดก แต่ว่าถ้าหากปรับลดลงมาค่ะ เหลือที่ราว ยี่สิบ ล้านบาท ก็คงจะสมเหตุสมผลมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ย เขาไม่ได้มีมรดกกันถึงร้อยล้านหรอกค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจารย์ผาสุกค่ะ ก็ยังได้เสนอบำนาญแห่งชาตินะคะ เพื่อเป็นก้าวแรกสู่การสร้างรัฐสวัสดิการค่ะ เดือนละ สามพัน บาทสำหรับกลุ่มประชาชนผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นจำนวนเงินตามระดับรายได้ของเส้นความยากจน และเป็นพื้นฐานการโอนเงินแบบไม่มีเงื่อนไข เนื่องจากว่าสังคมไทยเราเนี่ยนะคะ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่เราแก่ก่อนรวยไปแล้ว สถิติณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชากรผู้สูงอายุ หกสิบ ปีค่ะ เรามีจำนวนมากถึง สิบเอ็ดจุดหก ล้านคนหรือว่าถ้าคิดเป็นสัดส่วนประชากรค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะ คาดว่าไทยจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันตอนนี้นะคะ หลายคนบอกว่า เอ้า ก็เราก็มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วไง เป็นขั้นบันไดนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่ารายได้ที่ตอนนี้ผู้สูงอายุมีเป็นบำนาญหรือว่าเป็นเงินได้ของผู้สูงอายุเนี่ย มันไม่เพียงพอเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไปดูตามขั้นบันไดนะคะอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีค่ะ จะได้รับเงินผู้สูงอายุอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือน ถ้าอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีค่ะ จะได้รับเงินอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเงิน แปดร้อย บาทต่อเดือน แต่ถ้าอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ทุกคนลองคิดดูก็ได้นะคะ ว่าถ้าสมมติเราเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ได้มีลูกหลานคอยดูแลเลยเงินจำนวนประมาณนี้เนี่ยมันจะเพียงพอให้เราสามารถที่จะอยู่ได้หรือเปล่า หลายคนน่าจะเคยได้ยินนะคะว่าจริงๆแล้วการที่คนเราจนเนี่ยอาจจะไม่ได้จนเพราะว่าความขี้เกียจค่ะ แต่ว่าเราจนเพราะโครงสร้างสังคมที่ไม่เป็นธรรมนะคะ ประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่าอาจารย์สัทธรัมธรรมบุษดีค่ะ เคยมีการทำงานวิจัยไปชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการพยายามจะเปรียบเทียบค่ะว่า ถ้าเทียบประเทศที่มีระบบสวัสดิการที่แตกต่างกัน ความจนเนี่ยมันสามารถส่งต่อรุ่นสู่รุ่นได้นะคะ อย่างเช่นถ้าคุณไปดูในประเทศที่มีรัฐสวัสดิการดีๆอย่างนอร์เวย์ค่ะ ความจนความรวยส่วนมากแล้วจะจบที่รุ่นพ่อแม่ แต่ว่าจะไม่ส่งต่อมาที่รุ่นลูกนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูประเทศที่รัฐสวัสดิการไม่ดีค่ะ ความจนความรวยเนี่ยมันส่งต่อกันเป็นทอดๆนะคะ มันไม่สำคัญเลยว่าคุณจะเป็นคนที่เรียนเก่ง จะเป็นคนที่ขยันแค่ไหน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้คุณจะพยายามมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะข้ามชนชั้นจากคนที่เป็นคนจนหรือว่าคนรวย จริงๆก็อาจจะข้ามได้ แต่ว่ามันเป็นไปได้น้อยมาก แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้สำหรับทุกคนนะคะ คนที่อยู่ในชนชั้นกลางเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีความกดดันหลายๆอย่างนะคะ ที่จะต้องทำงานเพื่อจะทำให้เราหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้ไป แต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าจะพยายามเท่าไหร่เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นไปได้สักทีนะคะ หลายคนเวลามีลูกแล้วนะคะ ก็จะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อจะส่งเสียลูกนะคะ แล้วก็สุดท้ายเองเนี่ยพอแก่ตัวมาก็ไม่ได้มีสวัสดิการอะไรที่จะมาดูแลค่ะ ก็เป็นภาระให้ลูกหลานต่อไปด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็น่าจะทิ้งท้ายได้ค่ะว่าถ้าเรามีสวัสดิการที่ทุกคนสามารถจะเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมกัน ประชาชนก็สามารถที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ใช่แค่ภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่ง แต่ว่าทั้งประชาชนและหลายภาคส่วนต้องร่วมกันผลักดันให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ วันนี้ค่ะ ECONOMASS ก็จะมาแนะนำหนังสือสำหรับใครที่สนใจเรื่องของรัฐสวัสดิการนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะก็ขอแนะนำนะคะ เรื่องของรัฐสวัสดิการเพื่อความสุขสมบูรณ์ของราษฎรค่ะ ก็เขียนโดยอาจารย์สัทธรัมธรรมบุษดีนะคะ สามารถที่จะไปหาเล่มนี้มาอ่านกันได้นะคะ ก็หวังว่าใครที่สนใจเรื่องนี้ค่ะ ก็น่าจะได้รู้คร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของรัฐสวัสดิการ แล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรตกหล่นหรือว่าอยากจะให้เพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากจะให้สัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญอะไรเนี่ย ก็บอกกันมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวกอย่าจะพยายามรวบรวมข้อมูลนะคะ ยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ ภาคของเศรษฐศาสตร์การเมืองนะคะ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เข้ามาช่วย support ข้อมูลบางส่วนด้วยนะคะ วันนี้กอย่าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ